โอเคใช่เรากรอกตาบิดซ้ายขวาได้นั่นแหละแต่ว่ามันต้องฝึกกันหน่อยนะของแบบนี้ดวงตาเรามีกล้ามเนื้อ4มัดใหญ่ๆที่ทำให้มันเคลื่อนที่ซ้ายขวาบนล่างได้และมีอีก2มัดที่เราใช้แต่เราไม่รู้เรื่องเลยกล้ามเนื้อนี้เอาไว้ช่วยกรอกตาหรือบิดลูกตาไปมาแบบว่าถ้าจ้องอะไรที่หมุนติ้วๆดวงตาเราก็จะหมุนติ้วไปด้วยการทำแบบนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพนิ่งและมองเห็นชัดแจ๋วเหมือนกับกล้องออโต้โฟกัสนั่นแหละแล้วพอเราขยับหัวไปมาซ้ายขวาขึ้นบนตาเราก็จะกรอกไปทิศตรงกันข้ามด้วยนะ ตาของคนเราโดยเฉลี่ยมีเซลล์รูปกรวย3อันซึ่งทำให้เราเห็นสเปกตรัมของสีแดงเขียวและฟ้าพอมารวมกันปุ๊บกลายเป็นว่าเราเห็นสีได้เป็นล้านๆสีเลยคนที่มีภาวะเตตราโครมาซีจะเห็นเฉดสีอัลตราไวโอเลตด้วยเพราะว่ามีเซลล์รูปกรวยอันที่4ในตาไงล่ะลองกดหยุดคลิปตรงนี้แป๊บเราจะทำแบบทดสอบกันว่าคุณเห็นทั้งหมดกี่สี มันมีทั้งหมด39สีนะถ้าคุณนับได้เยอะขนาดนั้นแปลว่าคุณอาจจะมีภาวะเตตราโครมาซี สัตว์เช่นค้างคาวและปลาโลมาสามารถเห็นได้จากการสะท้อนโดยใช้ echolocation คนเองก็ทำได้คล้ายกันด้วยวิธีที่เรียกว่า flash sonar โดยพวกเขาสามารถใช้เสียงคลิกสร้างภาพ3มิติในใจได้ทำให้พวกเขาสามารถสำรวจได้ทั่วยิ่งพวกเขาคลิกพวกเขาก็จะยิ่งได้ไอเดียของห้องหรือบริเวณนั้นได้ดีขึ้นและนั่นทำให้พวกเขาเข้าใจสภาพแวดล้อมมากขึ้น คนที่แยกระดับเสียงได้เป๊ะหรือที่เรียกว่า pitch perfect นั้นหายากมาก ไม่ถึง1ในหมื่นคนจะมีคุณสมบัตินี้คนแบบนี้จะแยกโน้ตออกได้ทุกตัวและหนึ่งในข้อได้เปรียบของมันก็คือทำให้คนคนหนึ่งมีความสามารถในการพิเศษในการฟังเพลงแล้วรู้เลยว่าท่อนไหนคีย์อะไรก็ชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนักอะนะ คนที่เป็นโรคขนตาแยงหรือขนตาสองชั้นนั้นจะมีขนตาอีกชั้นงอกออกมาจากเปลือกตาบางคนอาจคิดว่าสวยดีแต่รู้ไหมว่ามันระคายเคืองตามากบางคนไวต่อแสงมากเลยด้วยซ้ำบางคนก็หนังตาตกน้ำตาไหลตลอดเวลาและตาอักเสบมันมีวิธีรักษาไม่มากเช่นการใช้คอนแทคเลนส์แบบนุ่มหรือเลเซอร์หรือการบำบัดด้วยความเย็นกูรูด้านสุขภาพชาวดัชอย่างวิมฮอฟบอกว่าการหายใจการนั่งสมาธิและการฝึกฝนของเขาช่วยให้เขามีความสามารถเหมือนซูเปอร์แมนเขาฝึกร่างกายให้ปรับตัวเข้ากับอุณหภูมิร้อนที่สุดและเย็นที่สุดได้และเรียนรู้ที่จะเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายด้วยตัวเองและเขาก็ปรับตัวเข้ากับความสูงที่เปลี่ยนแปลงได้ด้วยและอ้างว่าวิธีการฝึกของเขากับการกินที่เข้มงวดสุดโต่งรวมกับตารางการออกกำลังกายช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเขาได้อย่างมากคนธรรมดาอย่างเรายังต้องนอน 7-8 ชั่วโมงเพื่อให้วันต่อไปไม่เอ๋อ แต่มันมีคนโชคดีบางคนที่นอนแค่คืนละ6ชั่วโมงหรือน้อยกว่านั้น อันนี้เป็นความผิดปกติของยีนและดูเหมือนว่าจะไม่มีผลร้ายใดๆต่อร่างกาย เรามีต่อมรับรสอยู่หมื่นต่อมแต่บางคนมีมากกว่านั้นเรียกได้ว่าเป็นนักชิมของจริงและด้วยความสามารถในการชิมเก่งขนาดนี้ของหวานๆอย่างส้มสตรอเบอรี่และขนมนั้นแทบจะหวานเกินรับได้สำหรับพวกเขาส่วนของขมๆอย่างบรอกโคลีกะหล่ำผักขมเกรปฟรุตและกาแฟก็ขมจะเกินทนไหว งั้นไม่เป็นไรผมว่าที่ผมเป็นดีอยู่แล้ว คนส่วนใหญ่มีซี่โครง 24 ซี่ เอ้ย ซี่โครงหมูบาร์บีคิวไม่เกี่ยวซี่ หมายถึงในร่างกายของคนเรานะ แต่ก็มีหนึ่งในไม่กี่คนที่มีโอกาสที่จะมีซี่โครง 25 ซี่ ก็คือ1ใน 200 คนจะมีกระดูกซี่โครงส่วนคองอกออกมาจากซี่โครงอันแรก ไม่สังเกตก็ไม่เห็นเพราะว่าอยู่เหนือไหปลาร้าแล้วก็บางมาก นี่เมื่อไหร่จะมื้อเที่ยงอะอยู่ดีๆก็อยากกินซี่โครง ไม่ได้หมายถึงซี่โครงคนนะ คุณเห็นผมเป็นอะไรเนี่ย เป็นไปได้นะว่าคุณเป็นคนสะดือโบ เพราะว่า 10% ของประชากรโลกเรามีสะดือจุ่น คนสะดือโบก็เลยหายากไงล่ะ ซึ่งก็ไม่เกี่ยวว่าตอนเราเกิดมาหมอเขาตัดสายสะดือเรายังไง สะดือของคนเรามีไขมันอยู่ข้างใต้เล็กน้อย และก็เป็นตัวชี้ว่าสะดือของเราจะเป็นยังไงก็ตอนนี้ เพราะฉะนั้นอย่าโทษหมอ ไอ้ที่คุณเป็นเรื่องของพันธุกรรมล้วนๆเลย ถ้าคุณเคยขึ้นไปบริเวณพื้นที่สูง คุณควรจะรู้ว่าร่างกายของเราแบกรับน้ำหนักมากแค่ไหน แค่เดินขึ้นเนินก็ยังเป็นงานยากเลย แต่ถ้าลองทำแบบนี้ไปสัก 2-3 วันสิ รับรองงานจะง่ายขึ้นเยอะ ปอดเรา เซลล์เม็ดเลือดเรา และร่างกายของเราจะปรับตัวได้เก่งและไวกว่าที่เราคิด ทำให้เราเก็บออกซิเจนที่แสนมีค่าไว้ได้นานขึ้น ซึ่งการปรับตัวนี้จะอยู่แบบนั้นไปตราบเท่าที่คุณยังอยู่ที่สูง และเมื่อคุณกลับมาที่ความสูงปกติ ร่างกายของคุณจะปรับให้เป็นปกติ เวลาเราดำลงไปในน้ำ อัตราการเต้นของหัวใจเราจะลดลง และการใช้ก๊าซออกซิเจนก็จะช้าลงด้วย หลายปีที่ผ่านมานี้ นักดำน้ำแบบไม่ใช้อุปกรณ์ได้ท้าขีดความสามารถของปอดด้วยการดำลึกลงไปถึง 214 เมตร มีคนหนึ่งกลั้นหายใจได้นานถึง 22 นาทีในน้ำ เราไม่รู้หรอกว่าขีดจำกัดอยู่ตรงไหน แต่คนก็ยังพยายามทดสอบขีดจำกัดไปเรื่อยๆนั่นแหละ เมื่อคนหนึ่งคนมีความทรงจำแบบเห็นเป็นภาพ มันเรียกว่า Eidetic Memory เป็นความสามารถในการจำเสียง ภาพ หรืออื่นๆได้เป็นฉากๆจากความทรงจำ บางคนสามารถบอกวันบนปฏิทินได้จากหลายปีก่อนนู่น และบอกได้เลยว่าวันนั้นวันไหน แต่เสียดายที่ความจำแบบ Eidetic Memory นั้นฝึกกันไม่ได้ และต้องเกิดมาเป็นแบบนี้เท่านั้น นักวิ่งอัลตรามาราธอนชื่อว่าดีน คานาเชส เคยวิ่งต่อกัน 563 กิโลเมตร ไม่หยุดแถมไม่หลับเลย 3 วัน เขาดังเพราะว่าวิ่งมาราธอน 50 ครั้งในรัฐ 50 รัฐทั่วอเมริกา ต่อกัน 50 วันไม่หยุด และปิดด้วยการวิ่งนิวยอร์กมาราธอนสำเร็จสบายๆ ในเวลา 3 ชั่วโมงเท่านั้นเอง คนบางคนสามารถหาทางเจอได้โดยไม่ต้องใช้เข็มทิศหรือดาวนำทาง ความสามารถในการค้นหานำทางนี้เชื่อมต่อกับความแข็งแรงของสัญญาณในบริเวณหนึ่งของสมอง ที่เรียกว่าบริเวณเอนโทฮิโน ลองหงายข้อมือและหน้ามือลงบนโต๊ะ แล้วเอานิ้วโป้งมาประกบนิ้วก้อยซี่ เห็นกล้ามเนื้อปูดขึ้นมาตรงกลางฝ่ามือไหม ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไร มันเป็นส่วนอวัยวะที่เรียกว่า vestigial ซึ่งหมายความว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีหน้าที่อะไรแล้ว มันไม่มีประโยชน์อีกต่อไป เอ๋พูดถึงตัวเองอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันคือกล้ามเนื้อเก่าแก่โบราณแล้วที่เราเอาไปใช้ปีนเขาสมัยนู้นและ 10% ของคนยุคนี้ก็ไม่มีแล้ว ถ้าคุณกระดิกหูได้ เป็นเพราะว่ามีกล้ามเนื้อออริคูล่าซึ่งอยู่นอกหูเรา แต่ถึงคุณจะกระดิกหูไม่ได้ คุณก็มีกล้ามเนื้อนี้อยู่ดี ถ้าเทียบกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวอื่นๆ หูเราขยับได้ไม่มากหรอก บางตัวสามารถหันหูได้เต็มที่เพื่อค้นหาต้นตอของเสียง ไม่เชื่อก็ลองไปดูหมาหรือแมวได้ หนังตาชั้นที่ 3 ของสุนัข เห็นครั้งแรกอาจจะผวา แต่เราก็มีเปลือกตาที่ 3 เหมือนกันนะ แค่มันเคลื่อนที่ไม่ได้เอง แล้วก็ครอบคลุมส่วนเล็กๆตรงมุมตาของเรา เหมือนกับว่าเมื่อก่อนมันเคยมีหน้าที่ แต่ตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว บางทีคนเราก็ควรต้องร้องไห้ให้สุดบ้าง มันดีต่อเรานะ การร้องไห้เป็นการปล่อยฮอร์โมนความเครียดออกมา และช่วยกระตุ้นการสร้างเอนโดรฟินด้วย แต่คำตอบธรรมชาติของร่างกายเราตอนนี้ก็คือแอสไพรินนะ <laughs> สมองเราแทนที่เนื้อสมองเก่าทุก 2 เดือน กับตับแทนที่ตัวเองใน 6 สัปดาห์ ผิวหนังชั้นนอกหรือผิวทั่วไปของเราเนี่ยใช้เวลาทุกเดือน แม้แต่ตัวเคลือบกระเพาะของเราก็แทนที่ของเก่าทุกๆ 2-3 วัน ถ้าไม่ทำงี้กรดในกระเพาะของเราจะไม่ย่อยอาหารที่กินไป และก็จะมาย่อยตัวคุณเองแทน เอาอะไรกินคุณนะ ก็ตัวคุณกินตัวคุณเองนะสิ ปอดคนเรามีท่ออากาศยาวประมาณ 2,400 กิโลเมตร และมีพื้นที่ทั้งหมดราวๆ 70 ตารางเมตร ถ้าคุณแผ่ออกมา แต่พูดตรงๆ ก็อย่าแผ่เลยแล้วกัน มันน่ากลัว ปอดเราทำงาน 24 ชั่วโมง 7 วันไม่มีหยุดเพื่อให้คุณหายใจและมีชีวิตอยู่ได้ มันหายใจ 12-15 ครั้งต่อนาที หรือว่าวันละ 17,000 ครั้ง ปอดด้านซ้ายจะเล็กกว่าปอดด้านขวาเล็กน้อย เพราะว่าจะต้องแบ่งที่ให้กับหัวใจ หลังจากใช้งานมาหลายปี เท้าของคุณก็อาจจะโตขยายได้ทำให้ช่วงโค้งงอของอุ้งเท้าของคุณแบนลง เท้าก็เลยขยายออก แต่ก็ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะ คนที่เท้าบวมหรือข้อเท้าบวมบ่อยๆ มักจะเจอปัญหานี้ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นกับคุณ คุณยังมีเวลา พออายุ 70 หรือ 80 นู่น รองเท้าก็จะเปลี่ยนเพิ่ม1ไซส์ รสชาตินั้นมีผลอย่างมากจากอุณหภูมิของสิ่งที่คุณกินหรือดื่มเข้าไป ยกตัวอย่างเช่น กาแฟร้อนๆนั้นอร่อยกว่า เพราะว่าความร้อนไปกระตุ้นต่อมรับรสขมของเรา เช่นเดียวกับกาแฟเย็น ความเย็นจะบดบังรสขม และช่วยให้รสชาติหลังดื่มอร่อยขึ้น กาแฟที่อุณหภูมิห้องไม่มีกลิ่นหรือรสชวนหอมหวนเท่าเพราะว่ามันขมจัดๆไปยังไงล่ะ การแปรงฟันแรงๆไม่ได้ช่วยให้ฟันคุณสะอาดขึ้นหรือดีต่อฟันเลย มันจะทำลายอีนาเมลเคลือบฟันไปอีก และทำให้เจออาหารร้อนหรือเย็นหน่อยก็เสียฟันไปหมด ฟันไม่สามารถซ่อมตัวเองได้ เพราะงั้นเราต้องดูแลดีๆหน่อย แปรงให้ช้า และแปรงด้านละ2 นาทีเต็มๆเพื่อให้สะอาดจริงๆ อีกทั้งอย่าลืมใช้ไหมขัดฟันด้วยล่ะ